ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำแมงปอเลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้องแมงปอเท่านั้นนะครับ สนใจ add ไลน์แมงปอไปได้เลยนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers กันนะฮะอยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะฮะ ไอ ดี นะครับที่กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะเรียกได้ว่าของรางวัลนี่แบบคือเหมือนแบบคนที่แบบเลิกเล่นไปแล้วกลับมาเล่นแบบยิ้มหวานเลยผมใช้คำนี้ได้ดีกว่านะฮะสำหรับคนที่เป็นสายดองนะครับในเรื่องของแพ็กเกจนะฮะแพ็ค comeback นะฮะหรือว่าเรียกกันดองดอง comeback อะไรพวกนี้นะฮะก็จะได้ในส่วนของอากิจกรรม login สำหรับคนที่ดอง comeback ก็จะได้ตั๋วรวมๆเนี่ยก็เยอะนะ อันนี้เท่าไหร่ ยี่สิบห้า ใบ แล้วก็ได้จากภารกิจอันนี้อีก สามสิบ อ่า ยี่สิบห้า สามสิบ นะฮะ เท่าไหร่ ห้า ห้า หกสิบ นะฮะ เจ็ดสิบ นะครับ อ่า ได้ตั๋วทั้งหมด เจ็ดสิบ ใบนะฮะ แล้วตัวเกมนะครับ มีอีเวนต์พิเศษนะฮะ หรือว่าเรียกว่าตารางนะฮะ ภารกิจ เจ็ด วันสำหรับคนที่กลับมานะฮะ ผู้เล่นกลับมารับไปเลยครับผมนะ เคลียร์ทุกรางวัลนะครับ ครบอะทำภารกิจครบ เจ็ด อันเนี่ย รับไปเลยครับ สองร้อย Ruby นะ เออ แล้ว สองร้อย Ruby เนี่ย ผมไม่เท่าไหร่ สิ่งที่ตกใจคือเกมแจกกบ เก้า ดาวสำหรับผู้เล่นที่กลับมานะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่มี ไอ ดี เก่าๆ ที่แบบเลิกเล่นไปประมาณ สามสิบ วัน ซึ่งการที่เราจะให้มันขึ้นแพ็ค comeback แบบเนี้ย เราจะต้องนะครับไม่ on เกมประมาณ อ่า สามสิบ วันนะฮะ หรือประมาณ หนึ่ง เดือน แล้วก็กดเข้าเกมมานะครับ ก็จะมีแพ็ค comeback เด้งนะฮะ ซึ่งช่วงอ่าอัปเดตมาใหม่ๆเนาะ ก็จะมีคน bug เอ้ย อยู่ๆภารกิจ เซเว่น Day Festival ขึ้นใน ไอ ดี คนที่เคยรับไปแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็เกมก็ได้แก้แล้วออกไปนะฮะ แล้วก็กลายมาเป็นผู้เล่นกลับมาใหม่นะฮะ เรียกได้ว่า โอ้โห ผมบอกเลยว่าผู้เล่นกลับมาใหม่ยิ้มหวานอะได้กบเก้าดาวอะครับ เออ แล้วสิ่งที่สำคัญคืออะไรป่ะครับ คนที่ดองป้ายเหลืองเนี่ยสามารถทำ quest ตรงนี้ได้แล้วเวลขึ้นไม่เยอะด้วยนะครับ ผมลองคำนวณแล้วนะฮะ จากที่ผมดูเนี่ย คนที่เล่นป้ายเหลืองเนี่ย quest ตรงเนี้ยสามารถเสร็จได้โดยที่เวลเนี่ยขึ้นไม่เยอะ ขึ้นน้อยด้วยซ้ำ ก็คือคนที่ดองป้ายเหลืองก็สามารถมีกบเก้าดาวใช้ ใช้คำนี้ดีกว่า ได้สองร้อย Ruby นะฮะ ได้ตั๋วตรงนี้ แล้วไม่พอยังได้ภารกิจ comeback อีกเนาะ ตรงนี้อีกนะฮะ เนี่ยตรงนี้อีก ผมก็มองว่าป้ายเหลืองก็ทำได้นะครับ เวลไม่เลื่อนเยอะอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเล่นจริงๆจังๆนะฮะ อ่า ป้ายเหลืองนะครับ ยังมีนะครับในเรื่องของ quest นะฮะ ภารกิจพิเศษนะฮะ ที่รับ สามร้อย Ruby อีกทุกเดือน เรียกได้ว่ารับกันแบบจุกๆจริงๆนะฮะ ที่เคลียร์ด่าน หนึ่งร้อยห้าสิบ ด่าน หนึ่งร้อย ด่าน สามสิบ ก็จะได้ อ่า ห้าสิบ บี้ หนึ่งร้อย บี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บี้อะครับ ผมบอกเลยว่า ไอ ดี ที่แบบเป็นสายดองนะฮะ หรือว่าคนที่แบบเฮ้ย เกมเรียกได้ว่าเอาใจนะครับ ผู้เล่นที่แบบกลับมาจริงๆนะฮะ เพราะว่าอย่าง ไอ ดี ป้ายเหลืองเนี่ย ถ้าเป็น ไอ ดี ส่วนใหญ่นะ การเคลียร์แบบเนี่ย อย่างอันเนี้ยผมก็มองว่าทำไม่ได้นะฮะ ที่จะได้กบเก้าดาว เพราะว่าเราต้องเล่นทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนะฮะ แต่ตรงเนี้ยผมลองคำนวณแล้ว ผมลองแบบดูใน ไอ ดี ของตัวเองแล้วนะฮะ เพราะว่าตัวผมเนี่ย ผมเล่นอยู่ ไอ ดี ป้ายเหลืองเนี่ย ผมรู้เลยว่าเนี่ยแบบเนี้ยทำยังไงเวลก็ขึ้นไม่เยอะ แล้วได้กบเก้าดาวเนี่ยเคลียร์ได้หมดเลย ฟรีๆนะเวลขึ้นไม่เยอะ และล็อก login ครบเจ็ดวันรวดได้อีกครับสิบใบนี่อีกเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบ ยี่สิบห้าใบโอ้โหแล้วก็รางวัลสุดท้ายอีกสองร้อย ruby คือเรียกได้ว่าแบบอิ่มๆก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของอ่าผู้เล่นกลับมาใหม่นะฮะที่ได้อ่าของรางวัลตรงนี้นะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าหลายคนเนี่ยคิดเห็นกันยังไงว่าเอ้ยมันดีไหมมันดูอ่าเอาเปรียบคนที่แบบเล่นปัจจุบันไหมคนที่เล่นปัจจุบันทำไมไม่ได้แบบนี้นะฮะหรือว่ามันคู่ควรแก่การที่แบบเอ้ยเขาเลิกเล่นไปหนึ่งเดือนนะเขาพลาดของไปนะแล้วเขากลับมาเอ้ยเขาได้กบเก้าดาว ruby สองร้อยแล้วก็ได้ตรงนี้มาคุ้มค่ากันหรือเปล่านะฮะตรงนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยได้ผมก็อยากรู้ว่าหลายๆคนคิดเห็นกันยังไงในประเด็นที่แบบผู้เล่นกลับมาใหม่เนี่ยได้กบเก้าดาวได้สองร้อยเพชรนะฮะอ่ะสองร้อยบี้นะฮะแล้วก็ตั๋วกาชารวมๆเนี่ย อันนี้ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้านะฮะสี่สิบนะครับตรงนี้สี่ห้าอ่าห้าสิบนะฮะห้าห้าหกสิบอ่าหกสิบใบนะครับบวกอันนี้เท่าไหร่บวกนี้เจ็ดสิบนะฮะก็เป็นประมาณนะฮะอันนี้เจ็ดสิบ หกสิบ หนึ่งร้อยสามสิบนะฮะอ่าหนึ่งร้อยสามสิบก็เรียกได้ว่าแบบแน่นๆนะฮะแน่นจริงๆถ้าแบบรับตรงเนี้ยครบหมดอ่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เออน่าน่าดึงดูดอีกหนึ่งอย่างนะฮะที่อยากให้เราแบบดองอย่าง ไอ ดี ป้ายเหลืองก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรอยู่แล้วก็ดองไปแล้วก็มาทำ comeback นะซึ่งเดี๋ยว ไอ ดี ป้ายเหลืองของผมเนี่ยก็จะลองทำเหมือนกันนะฮะ
Nope.
เพื่อที่จะลองทำแบบนี้ไอแพ็คอันเนี้ยผมไม่รู้นะว่ามันได้เรื่อยๆไหมถ้าเกิดว่าได้เรื่อยๆนี่ก็เป็นสิ่งที่เอ้ยน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะแบบมันเด้งมาเรื่อยๆก็น่าสนใจแบบเราเลิกเล่นเดือนนึงกลับมาเล่นแล้วก็เลิกเล่นไปอีกเดือนนึงกลับมาเล่นอะไรเงี้ยมันก็เออดูดูแบบน่าสนใจเหมือนกันว่าเออแบบถ้ามันทำได้เรื่อยๆมันก็แบบโหกบเก้าดาวหนึ่งตัวแต่มันก็แลกกับการที่เราไม่ on เกมสามสิบวันนะฮะซึ่งส่วนตัวนะครับผมมองว่าการที่เราไม่ on เกมสามสิบวันเนี่ยผมมองว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเริ่มนะฮะที่จะไม่เข้าเกมเนี่ยช่วงกลางเดือนก็ได้นะฮะเพราะว่าตอนที่เรากลับเข้ามาในรอบสามสิบวันเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงกลางเดือนซึ่งกลางเดือนเราอาจจะได้อ่าเล่นอีเวนต์ตรงเนี้ยนะครับเจ็ดวันเนาะแล้วก็ทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่ไปแล้วค่อยกลับไปดองใหม่อีกรอบนึงเออมันก็จะหมุนหมุนอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเราก็จะได้เฉลี่ยในการเล่น quest อ่าในรายเดือนของสามร้อย ruby ของป้ายเหลืองด้วยนะตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะก็เลยอยากจะชวนคิดว่าเอ้ย ไอ ดี ป้ายเหลืองทำแบบนี้คุ้มไหมนะฮะเออคุ้มหรือเปล่าแบบไม่เล่นแล้วก็มาทำก็ประมาณนี้ละกันนะฮะมาแจ้งข่าวสารนะฮะเพราะว่าผมเห็นก็ตกใจเหมือนกันว่าโอ้โหผู้เล่นต้อนรับกลับมานะครับได้กบเก้าดาวได้ ruby นะฮะกบม่วงนะครับกบฟ้านะฮะแล้วไม่พอครับสามารถเลือกเกียร์ลีโอนาร์ดเจ็ดดาวได้หนึ่งชิ้นนะฮะถึงใครจะมองว่าเกียร์ลีโอนาร์ดเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้จำเป็นแล้วนะปัจจุบันแต่ถ้ามองในเรื่องราคามันก็ยังต้องใช้เงินซื้อเนาะสำหรับคนที่เปิดได้มาหรือไม่ก็แบบอ่าคนที่ซื้อแพ็กเกจอะไรพวกเนี้ยก็ยังต้องจ่ายเงินแต่อันนี้แบบเลือกเลยครับฟรีๆซึ่งคุณจะเลือกค้อนก็ได้หมวกก็ได้นะฮะอ่าเลือกปืนลีโอนาร์ดก็ได้นะครับหรือเลือกเป็นครีมอันนี้ก็โอ้โหตกใจเหมือนกันนะฮะและในส่วนต่อไปเลยที่เหมาะสำหรับป้ายเหลืองเลยก็คือหีบสุ่มอุปกรณ์ที่อ่ะอย่างน้อยเราก็มีโอกาสสุ่มอุปกรณ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นอาหีบเลือกวัตถุดิบอ่าน้ำยาเนี่ยเลือกได้เลยครับรับไปสิบชนิดโอ้โหถือว่าใจป้ำมากครับแล้วก็เลือกจุตินะครับใครมี
Nope.
Ranger Hyper อยากจะทำจุติฟาร์มไม่ได้มาเลือกตรงนี้ก็ได้นะฮะแล้วต่อมาครับเลือกนะครับวัตถุดิบนะฮะเนี่ยเอาไปปั้น Ranger พวกธาตุน้ำไม้ไฟโอ้โหนี่ฮะเลือกหินสิบชนิดนะฮะก็ถือว่า ดีมากนะครับตรงนี้ก็ถือว่าแบบผู้เล่นกลับมาถือว่าหรือว่าเนี่ยดองป้ายเหลืองเนี่ยมาเล่นแบบเนี่ยผมว่าดีมากเลย เล่นเคลียร์ครบสบายมากนะฮะอาคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ